ครับก็วันนี้ในนามสมาคมช่างผมเสริมสวยประเทศไทยนะครับก็ได้เรียนเชิญท่านผอ.นะครับได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับงานสหกรณ์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวให้ท่านได้พูดคุยหน่อยว่าสหกรณ์เนี่ยทำแล้วดียังไงนะครับ
ครับนะครับ ก็วันนี้ ทางผมเองจากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็มาให้ความรู้นะครับในเรื่องการจัดตั้งสหกรณ์นะครับ การจัดตั้งสหกรณ์เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า ผู้มีความเดือดร้อนนะครับมีความต้องการที่อยากจะตั้งสหกรณ์นะครับ ถ้าเป็นสหกรณ์บริการนะครับผู้ที่มีอาชีพเดียวกันนะครับสามารถที่จะ มาตั้งสหกรณ์ประเภทบริการนะครับสหกรณ์บริการเนี่ยก็จะมีวัตถุประสงค์นะครับและอำนาจกระทำการโดยสหกรณ์บริการก็จะสามารถที่จะขายสินค้านะครับบริการให้กับสมาชิกนะครับมี การรับฝากเงินของสมาชิกนะครับการให้สินเชื่อเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับสมาชิกนะครับซึ่ง สิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อเป็นสหกรณ์เองนะครับ ทางรัฐเราเองก็สนับสนุนนะครับให้มีสหกรณ์เพื่อเป็นช่องทางช่วยเหลือสมาชิกนะครับตรงนี้เนี่ยทางรัฐเนี่ย สหกรณ์เมื่อมีการบริหารงานนะครับแล้วมีกำไร นะครับ สามารถที่จะจัดสรรนะครับปันผลและเฉลี่ยคืนให้กับสมาชิกได้นะครับโดยทางรัฐเองไม่ได้มีในเรื่องของการเก็บภาษีนะครับนิติบุคคลตรงนี้เรายกเว้นให้กับสหกรณ์นะครับเพื่อเป็นทาง เงินกลับไปให้กับสมาชิกได้นะครับต้องแจ้งอย่างนี้ว่าถ้าเกิดว่าสมาชิกเองหรือ ทางช่างตัดผมนะครับและช่างเสริมสวยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีความประสงค์ที่อยากจะเป็นสมาชิกนะครับก็ลองรวมกลุ่มกันนะครับอย่างเช่นทางสมาคมช่างตัดผมแห่งประเทศไทยนะครับ ที่มีเจตนาอยากจะช่วยเหลือสมาชิกนะครับก็สามารถที่จะมาติดต่อแล้วก็ สามารถที่จะจัดตั้งสหกรณ์ได้นะครับทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดเองก็ยินดีที่จะมาตั้งสหกรณ์ให้กับ ทาง สมาคมช่างตัดผมแห่งประเทศไทยครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณมากค่ะ
บ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเช่นเดียวกันขอบคุณค่ะ
นะครับนี่นะครับ
คุณค่ะ